มาดูกันจ้าพี่น้อง วันนี้ทำเมนูอะไรเนาะ เป็นรูปร่างแปลกๆใช่ไหมคะ อันนี้เป็นขาหมูนะคะ เคยกินนานมากแล้วค่ะ เพื่อนเวียดนามทำมาให้กิน เรามาดูกันนะคะว่าจะออกมา สมกับรอคอยไหม ไม่เคยรู้เลยค่ะเมื่อก่อนอยากทำเป็นมาก แต่ก็หาวิธีทำหรือสูตรไม่ได้สักที บังเอิญไปเจอที่ใน TikTok อะค่ะ เห็นคนเกาหลีเขาทำ พอมันออกมาแล้ว เอ้ย มันเหมือนที่เราเคยกินเลย เดี๋ยวดูนะคะ สวัสดีค่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นขาหมูนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่แบบมันจะออกมาอย่างนี้แหละจ้ะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มสูตรสไตล์เกาหลีนะคะ ว้าว มันจะเป็นเหมือนกึ่งๆไปทางหมูยอนะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องปั้นไม่ต้องอะไรเหมือนหมูยอเนาะ แค่ตุ๋นขาหมู ใช้เทคนิคนิดนึง โอ้โห เราจะลองด้านเดียวนะคะ เห็นไหม อันนี้แช่ตู้เย็นไว้สี่ชั่วโมงนะคะ ขอชิมก่อนเนาะ โดยที่ยังไม่มีน้ำจิ้ม อือหือ อร่อยค่ะ หลังจากนี้ก็จะสามารถเอาไปยำก็ได้นะคะ นี่น้ำจิ้มก็จะมีซอยซอสนะคะ ซอยซอส chili oil เกาหลีค่ะ พริกในน้ำมันเนาะ อืม โอ้โห เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้ม กระเทียมซอย พริกขี้หนูซอย ต้นหอมผักชีค่ะ ชิมกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้าง ทะดา ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ แต่เป็นขาหมูตุ๋นเนาะ หลังจากตุ๋นเมื่อคืนมา หก ชั่วโมง บวกกับใส่ตู้เย็น แลบแล้วก็ใส่ตู้เย็นอีก สี่ ชั่วโมง ออกมาแล้วค่ะ เป็นขาหมูตุ๋นสไตล์เกาหลีนะคะ น่าทานไหม ในน้ำจิ้มก็คือจะเป็นพริกเกาหลีนะคะ เป็น chili oil จะเป็นของสไตล์เกาหลีเนาะ ขอบคุณค่ะ